สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่ยูริเตอร์ลมองครับและก็ทิโมธีคาสเตเยนั้นลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติเบลเยียมในการพบกับอียิปต์ที่ประเทศคูเวตก่อนพ่ายด้วยสกอร์ หนึ่งสอง ครับซึ่งเกมนี้คาสเตเยครับลงเล่นเป็นตัวจริง แปดสิบสอง นาทีครับก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในขณะที่ติลมองครับก็ลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วงการออกสตาร์ทในครึ่งหลัง ส่วนบอลฟาสครับที่มีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนาม ส่วนผลการอุ่นเครื่องของนักเตะเลสเตอร์คนอื่นครับอย่าง Patson Daka นะครับได้ลงตลอด เก้าสิบ นาทีครบ แล้วก็เป็นการลงให้กับทีมแซมเบียนะครับในเกมอุ่นเครื่องที่ออกไปพ่ายให้กับอิสราเอลครับในสกอร์ สองสี่ ปิดท้ายที่วิลเฟรด เอ็นดีดีครับลงสนามในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกในเกมอุ่นเครื่องที่ไนจีเรียครับพ่ายโปรตุเกสไป ศูนย์สี่ ที่กรุงลิสบอนครับ เอาละครับนี่การเบรกข่าวสารของเลสเตอร์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ